ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ยกเว้นไม่ทำแน่มีหลายคาบลืมสโลแกนนี้ไปได้ไง <laughs> อ้าวงานสุดท้ายแล้วนะคะ งานสุดท้ายแล้วของบทนี้นะคะ การเปรียบเทียบแผนภาพกล่องนะ คล้ายของคาบที่แล้วเลย ประการแรกเรามาดูกันก่อน ทวนกันก่อนนะ ถ้ามีแผนภาพกล่องออกมา อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้มีกล่องอยู่2ช่องใช่ไหมคะ แล้วก็มีแขนอยู่2ข้าง หรือบางทีมันอาจจะ ไปเจอแบบ มีกล่องช่องเดียว หรือมีแขนข้างเดียวก็ได้ เพราะบางข้างมันอาจจะทับกันอยู่นะคะ ตรงนี้แขนของมันเราเรียกว่าวิสเกอร์นะคะ แล้วส่วนทั้งหมด รวมกัน1ชิ้นเนี่ย1กล่องใหญ่เนี่ยมันต้องเป็น 100% แล้วต้องแบ่งออกมาเป็น4ส่วนเท่าๆกันก็คือ 25% ครูพูดว่า4ส่วนเท่าๆกัน แล้วทำไมช่องมันไม่เท่ากันเขาหมายถึงว่าแบ่งจำนวนคนที่อยู่ในกล่องให้เท่ากันนะคะ ส่วนความตรงนี้ที่เรามองเห็นนี่คือความกว้างใหญ่ไพศาลของห้องเฉยๆว่าที่อยู่นั้นน่ะมันจะแน่นอึดอัดหรือมันจะกว้างโล่งนะคะ นี่ไงความสั้นหมายถึงการกระจาย ยิ่งกล่องยาวมากการกระจายก็จะยิ่งเยอะนะคะจำไว้ แต่ละส่วนแบ่งออกเป็น 25% นะคะ อันนี้ทวนเฉยๆ เรื่องมันง่ายเดี๋ยวไม่มีอะไรจะพูดก็เลยต้องทวนเยอะๆ ยิ่งย้ำซ้ำเติมก็จะยิ่งจำได้นะคะตัวอย่างแรกจากแผนภาพกล่องเป็นการแสดงข้อมูล คะแนนวิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะคะของนักเรียน ในห้องนึงละประมาณ4คนนะคะไม่ใช่ประมาณสิจำนวน4คน แล้วคะแนนข้อสอบนั้นเต็ม20คะแนนนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้วิชาคณิตศาสตร์เขียนออกมาเป็นกล่องแล้วได้อย่างนี้นะคะ วิทยาศาสตร์ได้อย่างนี้อ้าว เรามาเติมกันสิ ตรงไหนแม็กมิน อันนี้คือ ต่ำสุดใช่ไหมคะต่ำสุดเป็นไงเนี่ยได้0เหมือนกัน2วิชาเลยสูงสุดล่ะสูงสุดก็ได้14เท่ากันเลยคณิตกับวิทย์จากเต็ม20ใช่ไหมคะต่ำสุดก็ติด0ได้0คะแนนทั้งคู่สูงสุดก็ได้14ทั้งคู่แต่ไปดูคะแนนตรงไหนที่เกาะกลุ่มเยอะที่สุดคณิตศาสตร์ ช่วงไหนที่มันหนาแน่นที่สุด โอ้ย เสียงดังก๊อกแก๊ก ช่วงนี้ใช่ไหมคะ หนาแน่นที่สุด เพราะมันมีแค่กี่ช่องเนี่ย 1ช่อง 2ช่องนี่นะ มองดิ่งมานี่นะ ฟืบเนี่ย อาณาเขตตรงเลเซอร์นี่นะ ก็คือมันมีแค่2ช่องเลยแน่นที่สุด ส่วนที่กระจายเยอะที่สุดตรงไหน อันนี้มีกี่ช่องนับก่อน สีฟ้านะ ดูสีฟ้า 1ช่อง 2ช่อง 3ช่อง 4ช่อง อันท้ายล่ะ 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นที่กระจายเยอะที่สุดคือแขนวิสเกอร์ทางขวานี้ใช่ไหมคะ อันนี้ของคณิตศาสตร์นะ เอาไปตอบดูซิ ของคณิตศาสตร์ต่ำสุดก็จะคือเลข 0 สูงสุดจะเป็น 14 คะแนนใช่ไหมคะ หนาแน่นที่สุดตรงกับที่เมื่อกี้ไหม ช่วงแรกเลย 0 ถึง 2 คะแนนก็คือคนส่วนใหญ่อยู่ตรงเนี้ย 0 ถึง 2 คะแนนต่อไป การกระจาย มากที่สุดอยู่ตรงไหน แขนขวาใช่ไหมคะ ช่วงตั้งแต่ 9 ถึง 14 ต่อไปไปดูวิชาวิทยาศาสตร์บ้าง ต่ำสุดก็คือ 0 สูงสุดก็คือ 14 แน่นที่สุดคืออยู่ไหน นี่เห็นไหม มีแค่ ช่วงเดียวเองก็คือช่วง 5 ถึง 6 กระจายเยอะที่สุดก็คือ 6 ถึง 14 นั่นเอง นี่ง่าย ต่ำสุดคือ 0 สูงสุดคือ 14 แน่นที่สุด 5 ถึง 6 และ มากกระจายมากที่สุดก็จะคือ 6 ถึง 14 ง่ายไหม ง่ายเนาะ ดูอย่างเดียวเทียบอย่างเดียว ยากกว่านี้เดี๋ยวเอาไว้ตอน ติวโอเน็ตละกัน ตอนนี้เอาแบบ basic basic พื้นฐานไปก่อน ประยุกต์ใช้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ อ้าว ไปต่อเลย ตัวอย่างสุดท้าย ของ 3/1 กับ 3/2 ในวิชาคณิตศาสตร์บ้างนะคะ 40 คนเต็ม 20 เหมือนกัน อันนี้เทียบ 2 ห้องนะ ครูไม่ได้เอาคะแนนจริงของเรามา เพราะกลัวเราจะตกใจเลยเอาคะแนนสมมุติมานะคะ อ้าว มาอ่านกันเลย เอา 3/1 มาก่อน ค่าต่ำสุดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้คือ 0 ใช่ไหมคะ ต่ำสุดเป็น 0 ต่อไปสูงสุด คณิตศาสตร์คือ 3/1 คือสีฟ้านะ สูงสุดคือ 13 หนาแน่นที่สุด หนาแน่นที่สุด นับซิ อันนี้มี 1 ช่วง 2 ช่วง 3 ช่วง ใช่ไหมคะ อันนี้ก็มี 1 2 3 อ้าว เท่ากันเลย นี่ก็ 1 2 3 อ้าว เท่ากันเลย อันนี้มี 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นที่หนาแน่นที่สุด มันมี 3 ช่วงใหญ่ๆที่เท่ากันเลย มันแน่นเท่ากันก็ตอบมันหมดเลยตั้งแต่ช่วง 0 ถึง 3 3 ถึง 6 และ 6 ถึง 9 ใช่ไหมคะ เอามาหมดเลย ส่วนที่กระจายที่สุดก็คือที่ยาวกว่าเขาก็คือ 9 ถึง 3 ใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูสีชมพูบ้าง 3/2 ต่ำสุดอยู่ไหน อยู่ที่ 1 นะ สูงสุดอยู่ที่ไหน นี่ปลายทาง 12 อย่าหลงสีนะ ดูดีๆ ต่อไปแน่นที่สุดของชมพู อันนี้มี 2 ใช่ไหมคะ นับนะ นับช่อง ช่อง 1 ช่อง 2 อันนี้มี 1 2 3 อ้าว เยอะ อันนี้มี 1 2 อ้าว เท่าอันแรก อันนี้มี 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นที่แน่นที่สุดมีเท่ากันก็คือ 1 ถึง 3 กับ 6 ถึง 8 ใช่ไหมคะ คือแน่นที่สุดมันเท่ากันพอดีนะ 1 ถึง 3 กับ 6 ถึง 8 ส่วนที่กระจายมากที่สุดคือเมื่อกี้เรานับอยู่ 8 ถึง 12 ใช่ไหมคะ กระจายเยอะสุดเลย นี่ 8 ถึง 12 เย้ ครบแล้ว คราวนี้ เราจะบอกว่าคาบหน้าสอบนะคะ คาบหน้าสอบ จำไว้นะ ยิ่งกว้างยิ่งกระจายมาก คาบหน้าสอบ เพราะฉะนั้น อย่าลืมไปทบทวนบทนี้ให้ดี พอสอบบทนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะต่อด้วยการสอบ final ต่อเลยนะคะ final 2 วิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมเลยนะคะ ผ่านเป็นผ่านตกก็ซ่อมกันไป <laughs> บทไหนใครไม่ได้รีบไปย้อนดูนะคะ เอาให้ได้ทุกบทเพื่อจะได้เกรดสวยๆนะ แล้วพบกันใหม่ นะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ